สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขึ้นมา ใกล้จะถึงหลังเขาแล้วเนาะผมวันนี้ ขึ้นเขาก่อนนะครับ เอฟ ซี วันต่อไปค่อยลงห้วยเนาะ วันต่อไปลงน้ำเนาะ ก็ ขึ้นมาคนเดียวนะครับ เอฟ ซี โอ้ ไม่ขึ้นก็ไม่ได้เนาะ ขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะ ไปครับ เอฟ ซี นี่ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงหลังเขาแล้ว <coughs> ก็ ขึ้นคนเดียว ส่วนพังพงก็ ไม่ว่างเนาะ ตัดหญ้า คันเทนาคันนาเนาะ เพราะว่ามันรกแล้วนะครับพี่ซีกลัว กลัวหนูเนาะ หนูพุก หนูนานะครับเข้าไปกัดข้าวเนาะ ก็เลยทำให้ เสียหายได้เนาะก็เลยช่างพงก็เลยตัดหญ้าเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับใกล้จะถึงแล้วนี่ มา เอฟ ซี มาขึ้นเขาด้วยกัน ตะกี้นี้ก็เดินขึ้นมาก็ครบ เห็น ชาวบ้านเนาะ สงสัยมาแต่ไกลนู่น มาหาหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี หาหน่อไม้ หน่อไร่เนาะ สงสัยจะเอาไป กลับไปขายหรือไงก็ไม่รู้เนาะ ไม่ได้ถามเขานะครับ เอฟ ซี รู้แต่ว่าเขาไปหาหน่อไม้เนาะ มาหากับ คนอยู่ในบ้านนี่แหละครับ เอฟ ซี คนแถวบ้านนี่แหละ โอ้ เหนื่อยเนาะ ไปครับขึ้นรีบขึ้นไปพักอยู่ข้างบน ใกล้จะถึงแล้วครับพี่ เดินขึ้นเขานี่โอ้ ไม่ได้นานนานเนาะ ถ้านานนี้ยังเดินขึ้นนี่โอ้ย เอฟ ซี มันใจจะขาดเลยแหละ พักสามครั้งสี่ครั้งยังไม่ถึงหลังเขาเนาะ ถ้านานๆยังขึ้นนะครับพี่ซี เหนื่อยก็เหนื่อย ทางเดินขึ้นก็ ลำบากเนาะ ก็ต้องขึ้นนะครับพี่ซี วันนี้ก็ แม่น้องก้อยก็ไป รับจ้างเนาะ ก็ผมก็ได้อยู่ บ้าน ไม่อยู่บ้าน ก็ ว้าย นี่ ส่วนน้องก้อยกลับบ้าน แม่ยาย ไปนอนที่นู่น ผมก็ นี่ครับเดินขึ้นมาถึงหลังเขาแล้วนี่ มานั่ง หายเหนื่อยก่อนเนาะครับพี่ซีเนาะ แล้วยังค่อยเข้าไป นู่นครับ เหนื่อยเหนื่อยอีกที ปวดแขน ถ้าไม่นี่ครับไม่ได้ขึ้นแค่วันสองวันเนาะ ยังเหนื่อยขนาดนี้นะครับพี่ซี ถ้า ถึงเป็นเดือน เป็นเดือนนี่ขึ้นสงสัยจะไม่ถึงหลังเขาครับพี่ซี เพราะ มันเหนื่อยเนาะ โอ้ย ปวดแขน ปวดขาเนาะครับพี่ซี นี่ครับ จุดที่นั่งชมวิว ขึ้นมาทางนี้นะครับพี่ซี ต้องได้พักอยู่ตรงนี้ครับพี่ซีไม่พักไม่ได้เนาะ เพราะว่าทางชันเนาะ ถ้าขึ้นทางลาดนี้ไม่กล้าขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเดินขึ้นมาก็ เห็นเจ้าหน้าที่เขาเนาะ ก็ไม่กล้าเดินขึ้นเนาะก็เป็น ญาติกันอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ก็โอ้ย อายเขาเนาะ ก็ต้องหลบนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามีอยู่อีกสองคนสามคนนั่นแหละ จะเดินลงมาทางเช่นนะโน้นเนาะ ก็เลยต้องหลบก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ หน้าผาชันมากนะครับ วันนี้ก็ แดด แดดบ้าง แดดบ้างลมบ้างครึ้มบ้างนะครับพี่ซีดูเหมือนฝนจะตกเนาะ โอ้ตก ตกมาก็ ตกกลางวันนี่ไม่เท่าไหร่นะครับพี่ซี ถ้าตกตอนโน้น สิบ กี่โมงสิบเก้านาฬิกานะครับ ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ยังว่าครับพี่ซีนี่ยังได้ไปไต่กบน้อยเนาะ ไปส่องกบเล็กกบน้อยเนาะอันนี้ มัน มันตกกลางวันไปไม่ได้นะครับพี่ซี กบมันจะไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนตอนกลางคืนเนาะ ตกกลางคืนนี่ไปไต่กบมันจะออกมาหากิน กบน้อยนะครับพี่ซีกบเล็กกบน้อยเนาะ ออกมาหากิน ไส้เดือน นี่ครับ นู่นนะครับเป็นบ้านผมกับบ้านช่างพงเนาะ เห็นนะ ขยายก็ นะ คงเคยเห็นแล้วเนาะครับพี่ซี โอ้ช่างพงก็ตัดหญ้าอยู่โน่นนะครับ เอฟ ซี คงไม่เห็นหรอกแต่ผมมองเห็นนะครับ ตัดหญ้าคะนา กลัวหนูมากินเนาะกลัวหนูกินข้าวนะครับพี่ซีเนาะ นี่ครับ อืม อืม โอ้ หายเหนื่อยแล้วครับทีนี้ลมพัดเย็นมาแล้ว ก็ จะได้ ว่าจะชวนช่างพงไปหาเห็ดวุ้นเนาะวันนี้ แต่ดูช่างพงแล้ว งานเยอะเนาะ ก็เลยไม่ชวนนะครับพี่ซี ไปหาเห็ดวุ้นอยู่ที่โคก ผมไปหาเห็ดละโงกนะครับพี่ซี มันเคย เห็ดเห็ดวุ้นนี่มันออกอยู่ทางโน้นเนาะเคยออกนะครับพี่ซี แต่บนภูตามองนี่ มันไม่ออก ไม่เคยเห็นออกเนาะ ถ้าไปฝั่งโน้นไปทางผมไปหาเห็ดละโงกนี่ออกนะครับเคยเห็นอยู่ ก็ เอาครับ พูดมากก็เหนื่อยเนาะ นั่งชมวิว ชมภูเขา ไปเรื่อยๆเนาะ ก็มา วันนี้ไม่เอาน้องหมาขึ้นมานะครับพี่ซี มาคนเดียวเพราะว่า ถ้าเอาน้องหมามานี่โอ้ จะยุ่งนะครับ หากลัวหามันไปเจอมัน มันดื้อเนาะ เอฟ ซี มัน กลัวมันไป ไปหาอะไรสักอย่างนะครับ เอฟ ซี กลัวมันไป ดู ไปกัดเขาไปกัดอะไร ก็เลยไม่เอาขึ้นมาเนาะ เพราะว่า นี่ ต้นกระบอกนะครับต้นไม้ใหญ่ที่สุดเลยครับต้นนี้ โอ้ อ่ะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ